พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยโอ๊ยทำทำไม ทำไมไม่แคสเซนเตอร์ต่อวะ
ฮะ
กันเก่าไง
อันเก่าอ่ะอ๋อ channel เก่า อ่าครับกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยนะครับพวกผมในรายการธันวาเกมเมอร์นะครับ และที่คุณกำลังรับชมอยู่ในตอนนี้ก็คือเกม Medal of Honor Warfighter นะครับ นะครับผมไม่ได้อยู่คนเดียวครับผมมีแขกรับเชิญมาครับที่ผมไปขอเขามาครับผมผมอ่าผมเจอเขานะผมก็ชวนเขาถ่ายมาเลยนะครับ ขอเสียงนะครับ
อืม
อืมคงได้ยินนะครับ นะครับอ่านี่ก็เป็น mission ที่ผม เล่นไปแค่สี่ mission นะครับ
อยากเอาดังๆฮะอยากเอาดังๆฮะ
ได้ครับคุณดังๆได้ครับ
อ้า
อืมอย่ามากครับอย่ามากครับอ่าครับเรามีเวลาไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ อันนี้ start start mission นะครับ normal นะครับ จัดไปครับ
กูหอหาขอ hard เลย
hard ไม่ได้ครับ hard มันโหดเกินครับ
เฮ้ยเขาเรียก hard หรืออะไรวะ
hard ครับ hard
อ๋อ
วันนี้เราเล่น normal ครับ
นึกว่าพูดผิด
ถูกครับคุณพูดถูกครับ อืม
ไม่บอกนะว่าพะแนงหมูเนี่ย
อืมมุกเก่าครับ อุ้ยตะกี้ติดฮอนฮะติดฮอนดันใช้อันนี้เฉยเลยอ่ะต่อ
เช่นกัน
อืม โอ้ย อย่าตบแรงครับ นะครับแล้วก็อยู่กับเกม Medal of Honor ครับ อืม มาครับ นะครับตรงนี้เป็นหนองน้ำครับหนองน้ำ หนองน้ำนะครับหนองน้ำเน่าครับ นี่ครับมีหัวกระปะโผล่มาครับ
กระเป๋าแม่ง
กระปะกระปะหรือคนครับอ๋อคนครับ อืม
เออ ปืนมึงไม่พังแล้วเหรอ
ไม่พังครับปืนเขาไม่พังครับปืนของสหรัฐอเมริกาครับ อืม
เฮ้ยอย่าหันมาทางนี้ดิจะยิงกูเหรอ
นี่ครับ นะฮะ เราเล่นเป็นตัวที่ถือปืนพกครับ อืมฟ้าผ่าตกใจนั่นเนี่ยตกใจตกใจแล้วรีบเลยครับรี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 บเดี๋ยวฟ้าผ่ามา
ผ่า กลัวกลัว ฟ้าผ่าหน้ากูกลัว
แล้วก็เจอคนนี้ครับคนนี้ผมก็ต้องยิงเขาครับ
three two one
อืมเรียบร้อยครับ
โอ้เมื่อกี้จะจับ อึ๊บเหรอ
We just saw the target head your way.
ไม่กูเล่นบ้างวะ
นะครับ ไม่ครับผมมันเป็นรายการผมครับคุณเป็นแขกรับเชิญที่มาช่วยพากย์นรกเฉยๆครับ
จะให้กูนรกมากวะ เอาแบบโหดๆเลยโอ้โหเอ็กช็อตครับ
อืมไอช็อตครับ
เฮดช็อต go go
อุ้ยโอ้โหวาร์ปมาแต่ไกล
มึงวาร์ปมาเนี่ย เออไอสัตว์ยามยามไอรปภ
อ๋อตรงนี้ครับ
Preacher, wake up.
จงใช้จักรยานในการชม
Press the charge.
นี่ติดระเบิดไว้ระวังพ่อมึงตายนะ
หนึ่งสองสอง สาม
อืมแม่มึงด้อง
แกล็บ อืมอย่าอย่าหยาบสิครับรายการผมผมไม่พูดคำหยาบนะครับ
นี่มึงใช้กูมาพาดนะรถทำไมวะ
ภาคนรกแบบแบบเพราะๆนะครับ ภาคเป็นบอก
three
Preacher, the guard is
two one
smoke it.
อ่ะไม่ระเบิด
ยังครับเราต้องเป็นคนกดกดระเบิดครับ
อีหัวควาย
Preacher, drop the guard.
เออ
Too slow.
เรียบร้อยครับ
Solid cover.
ครับตรงนี้นะครับที่ให้เรากดระเบิดครับ three
บายบายไอ้หนู
two one เรียบร้อยครับผม
ไปดีมาดีนะ
ไอ้พวกนี้ก็ตายครับผมไม่จำเป็นต้องยิงเขาเลยครับ
อุ้ยขี้
หรือเปล่าครับหรือผมต้องยิงเขาครับ โอ้ my god นี่ครับอลังการมากครับอืมฟอร์ดไบสองนะครับ
โอ้แม่เจ้า ตัวโคตรแข็งเลยว่ะไม่ตาย เสาเอ็นตกมาไม่ตายอ่ะตัวโคตรแข็งเลย
โอ้โห
โอ้ไม่รู้แล้ว
มาแล้วครับอื
ไม่ตายอ่ะ
ม อืม
ไม่สุดเลยนะ
โกลไรเดอร์
โอไลเดอร์
นะฮะ อือหือ ครับครับแน่ครับอุ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
อ่า
นะครับ
จะออกเลย
ถูกครับ ไปครับไปครับเร็วครับเร็วครับ รีบขึ้นครับรีบขึ้นครับรีบขึ้นครับ
ไอ้โนดา โล
มาครับอ่า
โอฮิปโป โอ้ยตกหลุม
นะครับตรงนี้จะมีเฮลิคอปเตอร์ chopper นะฮะ ถ้าเป็นในหัวกะโหลกสีแดงคือยิงโดนหัวครับ
โอ้ยชาวปากก็วูตรง
ไม่โดนครับไม่โดนครับอืมต้องใช้อาศัยต้องอาศัยการเล่น Battlefield สามนะครับ นี่ครับ
ไอ้กากเอ้ย
อะไรครับก็พลาดไปนัดเดียวเองครับ
ไม่ใช่
อ๋อนี่ครับอลังการครับอืม
ใครปิดตัว
นะส่วนเรื่องไฟผมขอติหน่อยนะครับคือไฟมันไม่ค่อยเหมือนนะ
ไฟมันเกลียด
มันจะเป็นเส้นๆฝอยๆอะไรไม่รู้นะฮะลุงลังไปหมดเลย อืม นี่ครับจับมือนะครับ
จับมือเสร็จ
เอ้ย นี่จับมือแบบทหารเขาจะจับแบบเหมือนงัดข้อครับจับมือแบบทหารครับ อ่า
ไม่จำเป็นเลยนะ
จำเป็นครับทหารครับ นี่ครับนี่ครับระเบิดแล้วครับ
ไม่
นะครับแล้วก็จบกับ mission แรกแล้วนะครับ
เอ่อ ต่อไปแคสเกมอื่นอีกไหม
เรามา ฮะ
เป็นการแคสเกม
ไม่ครับไม่ครับนี่ครับ Medal of Honor Warfighter
I know how this works. You make a million promises, get Bella's hopes up,
เรียบร้อย ครับ เปิดตัวได้เท่มากครับ
we start making plans, and then you start taking calls in the other room and you disappear.
This isn't that.
ฆ่าแม่
กดคน
Elena.
กดจุดทำไมครับกดจุดคือถ่ายนะครับ
Damn.
สคริปต์ก็ไม่ได้นะครับตอนนี้ อืมอืมผมได้ยินเสียงคีย์บอร์ดใช่ไหมครับ
Why did you hang up on me?
คือกด skip ไม่ได้ นั่นเองครับ
I'm driving. There was a tunnel.
อ้าว
You're driving and talking. Is she in the car?
อย่ากดถ่ายสิครับ
Who's driving?
มันเปลือง เฟรมของผมนะ
My dad. Next question.
I'm sorry.
ไปลบใหม่ก็ได้
Sorry, sorry.
อืมผมลบใหม่มันก็ต้องเหมือนเดิม
Always sorry.
อยู่ดีครับ
I don't want to fight.
คือเฟรมมันจะหาย
You live for it.
นะครับ เราขอ skip ตรงตรงนี้ไปนะครับ
เออ
นะครับ แล้วก็ตัดมาถึงตอนนี้ ครับ
Mother, Dusty, what the hell just happened with your little op?
นะครับรับโทรศัพท์นะผมไม่ผมไม่รับเอ้ยผมไม่ดูตอนรับโทรศัพท์
ผมไม่ผมไม่ดูด
อืม ถุย
<laughs>
ผมนะจะเล่นนะ นะครับ ด่านที่สองครับ
อื้อปวดขี้
คือผมจะทำคลิปหนึ่งสองด่าน คลิปหนึ่ง สองด่านนะครับ
أنا لا أعرف كيف وصلتم إلى هذا المكان،
ไอสัตว์ มึงรีบมาดิ
هذا ليس مهما.
เร็ว
المهم هو أن الكفار على باب بيتنا،
รีบเอาขี้กูมา มึงปวดขี้
ولقد أخذوا منا
หาห้องน้ำกูหน่อย
لتكونوا جزءا من قضيتنا.
เร็ว
อืม
يجب أن تثبتوا جدارتكم.
แม่ตุ๊ดเลยพี่
ไอตูดเลย
سنرى
ตูดกูขาวนะ
سنرى.
สนาว
الأخوة الذين
อืม
เร็วดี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 จะออกไอ้
ستقابلونهم هم أساتذتي، وسوف يقومون بتدريبكم في الأسلحة
รู้หรือเปล่าหัวโผล่อะ
ตรงนี้เขาจะให้เราฝึกนะครับ
والتكتيكات، ويمكن اختيار بعضكم لتدريب متقدم لنقل الجهاد إلى بلاد الكفار.
เออมึงมึงต้องยิงให้โดนตูดกู
الآن هو الوقت المناسب لإظهار جودتكم.
ขโมยรีบเลยนะ เดี๋ยวตูดกูแหก ขอไปขี้ก่อนนะมึง เอา
تحرك إلى الداخل.
ทำไมคุณไม่ไปอ่ะชอบบ่นไปดีกว่านะ
ครับ
นี่นะ
اصعد تحت الأسلاك الشائكة.
อ่ากด Z เพื่อนอนลงนะครับ
อือหือพุ่งพุ่ง
لديك مجموعة متنوعة من الأسلحة لاستخدامها ضد الكفار.
ตรงนี้ให้ยิงครับ อ่ากดเมาส์กลางเพื่อยิงนะครับ
ใช่เหรอเมาส์กลางเหรอ
เฮ้ยถุยไม่ใช่เมาส์กลางครับ เมาส์กลางคือเปลี่ยนดอทครับ เปลี่ยนลำกล้องครับ
โอ้
อืมตะกี้เผลอคิดมั่วครับ ให้ให้ปาระเบิดครับ เรียบร้อยครับ
لتموينك بالذخيرة.
นั่นเด้งเลยครับ
เอามองหน้ามองหน้า
หยิบกระสุนครับ อืม
อืมดีมากไอ้หนู
لقد نجحت في هذا الاختبار. انتقل الأداء لاختبار آخر.
ถอยไปครับถอยไปครับ
ยิงแม่งเลย
ถอยสิครับ
เออ
อืม
اختبئ وراء الستار
นิสัยไม่ดีต้องให้ผลัก
ตรงนี้ให้
واستعد لإطلاق النار على الأهداف.
ให้เรามาตรงนี้แล้วก็นั่งลงครับ กด control ครับ อ่า แล้วมันก็จะยิงครับ
النار على كل الأهداف التي تراها.
ก็จะ
أطلق النار على الأهداف من الخلف.
อ๋อ จำได้แล้ว ตรงนี้ครับ เลิกยิงได้แล้วครับ นี่ครับ
أطلق النار على الأهداف من الخلف. لدينا تجربة أخرى لك. ادخل إلى الغرفة المجاورة للبدء،
ชอบยิงเลย
وسيتم توقيت الاختبار النهائي.
ตรงนี้เราจะเข้าสู่สนามบิน นะฮะเข้าใน
استكمله في أسرع وقت ممكن.
เครื่องบินเลยครับ ไม่ต้องสนามบินละ
أطلق النار على كل الأهداف، وبعد ذلك ازحف إلى الأمام. أسرع، ويجب القضاء على كل الأهداف. تحرك.
คุณทำอะไรอ่ะ
ผมก็ต้องยิงเขาสิครับ อ้าว
ยิงแม่งเลย
ติดอะไรเนี่ย
ติดทำไม
ตรงนี้จะมีตัวประกันอยู่นะครับให้เราระวังอันนี้ให้กด F ครับอืม นั่นนะครับโดน
ตัวกันรั่ว
อือหือ ตัวประกันเรียบร้อยครับ
ช่างแม่งเหอะ
ตรงนี้ให้เราอ่าไปเตะประตูนะครับ แต่ผมไม่จำเป็นต้องเตะครับผมมีนี่แล้วครับ นะที่งัดนะฮะ แฉลงครับแฉลงงัด เตะครับ วางระเบิดแฟลช
บอกก็บอกไม่ต้องจำเป็นต้องเตะ คุณบ้าเหรอคุณบ้าหรือคุณบ้าเนี่ย
อ้าวก็นั่นน่ะสิครับ
ولكننا بحاجة لك لقضيتنا.
นะ
ฝั่งนี้นะครับ นะฮะ เราก็จบการฝึกแล้วนะ ครับ
This ain't good. What kind of charges do you use?
เฮ้ยตับรีบกินนะเดี๋ยวจะหมดนะ
Shaped. Just enough to destroy the truck and look like a faulty gas line.
ครับ ครับ
That secondary wasn't us.
No, it wasn't. Blast pattern's different, and it came from inside the container.
ใส่ โอกาส ดิ
This confirms our theory about explosive shipments.
Yeah.
เอออย่าครับ
Any idea whose?
That bullshit shell company in Dubai. Lots of traffic between there, Karachi, the Philippines.
เฮ้ย
That cell phone you got's a big help. Look, I gotta ask.
สคริปต์ก็ไม่ได้นะครับ
How you doing?
I'll be fine. Once things get political, they want us to stop shooting and start
ไหนแผลนั่น น่ะที่มึงต่อย
หืม
dancing.
หายแล้วครับ
I don't dance.
เนี่ย
หายแล้ว
Check. So, Voodoo's running Mako now.
อืม
I'm sure he doesn't like how it went down, but he's right.
ต่อยคนได้แล้วครับตอนนี้
Better be. I'm about to get their feet wet.
ต่อยเลย
Yeah?
ไม่ครับเปลืองมือ ครับ
Anything you can tell me?
Not at the moment. Let's keep in touch, brother.
ไอ้พวกนี้อ๋อขอจับตูดหน่อยได้ไหม
นะครับเราก็ skip ฉากไปนะครับ
Go, Dingo. Green light, brother.
ปล่อยครับปล่อยมือครับ
Gladiators on approach, going low, low. We're taking fire. Pull off, pull off.
อื ม
V two, Gladiator one one, we are pulling off and going to engage with T A D S from a safe distance.
มาแล้ว อุ้ย
Mako one, you're on your own for five mics.
แหวน แหวนแหว
นั่งเรือนะครับ
นแหวนแหวนแหวน
There goes our air support.
แหวนกูต้องแหวนกูต้องแหวนหักหัก
Let T F Grizzly take care of anyone who wants to start some shit.
หักเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวว้าวจะแหวนไหนฮะ
คือเรื่อง texture รายละเอียดกระจกเนี่ยก็ทำมาดีนะครับเนี่ย จริงๆครับเรื่องเรือทั้งเรื่องคนก็ฉลาดดีนะ
อยากลงน้ำเลยอยากแว้นต่อเฮ้ย ต้องทำภารกิจ
นะ
ฆ่าแม่งทิ้ง
อืม อ่ากดเมาส์กลางเพื่อเปลี่ยน dot ครับ กด control แล้ววิ่งอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบฝืบสไลด์ครับ นะนะครับดูครับกด control ครับกด control ครับนี่สไลด์ครับ
control แล้วก็แซะ
ไม่ใช่ครับ วิกด shift แล้วก็กด control ครับ โดนหนึ่งครับ headshot หนึ่ง
กดจอดเลยไม่ต้องใจ
อุ้ย บูไปหน่อยครับ ผมไม่ทะลุนะครับ
ยิงคู่
อือหือ อ่า อุ้ย ไม่โดนนะ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยครับ เนี่ย
So much for sneaking. We're taking contact.
No!
What's that cash
เกือบครับ เกือบแล้วครับ อ่า เหลือลูกเดียวแล้วครับ เกือบแล้วครับ นะครับ ตรงนี้เขาจะให้เราขึ้นไปแล้วก็เปิดประตูครับ ขอบคุณมากครับ อืม อ่ะ อืม ไม่เรียกครับ เอาเป็นขวานะ
ตังต่อ
อืม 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 นี่